สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดียามเย็นๆ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีแดงแดง คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ วันนี้อยู่ท้องทุ่งนา เราจะมีโครงการทำสะพาน เข้าไปที่รูปหัวใจสระรูปหัวใจของเรา แต่เห็นท้องฟ้ามันสวย เลยถ่ายมาให้ดูค่ะ สวยไหมคะ ท้องฟ้าสีแดง ท้องฟ้าสีแดง ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วค่ะ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว เสียงกบเสียงเขียดร้องระงม บรรยากาศเดิมๆช่วงเย็นๆนะคะ ท้องฟ้าสีแดงๆ ธรรมชาติบำบัด เสียงกบเสียงเขียด ล้อมรอบที่รีสอร์ทของเรานะคะ ที่ครัวมารวยของเรา ท้องทุ่งนาถ้ากลางวันก็จะเขียวขจี ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ทุ่มสี่ห้านาทีแล้วนะคะ แต่ยังไม่มืดสนิท ดูนั่นก็คือรีสอร์ทของเรา นี่ก็รีสอร์ทของเรา อยู่ติดถนน แต่มันจะลึกเข้ามาข้างในหน่อยค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเย็น ที่ครัวมารวยบ้านอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะมี ถ้าใครมาคำชะโนด อย่าลืมแวะนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายเพื่อนฝูง อย่าลืมแวะกันนะคะ ที่ครัวมารวย ทักทายกันมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เพราะเราคือ คุณป้าสายเปรี้ยว พากิน พาเที่ยวพากินนะคะ ดูความสวยงามอีกรอบค่ะ โอ้ย ฟ้าแดงหมดไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ Say good night ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินค่ะ สวัสดีค่ะ